ใครที่ทำงานเองทุกอย่างนะครับแล้วรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยไม่ไปไหนเลยนะครับก็คือเราใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทำงานนะครับทุกขั้นตอนเดี๋ยวผมจะสรุปมา 3 ข้อนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยสอนอะไรผมบ้างนะครับคือผมเองเนี่ยเสียเวลาในการที่จะไปลงเรียนนะครับในการเขียนเว็บตัดต่อนะครับคลิปวิดีโอทำเองทุกอย่างนะครับกว่าจะได้เว็บมาสัก1อัน หรือว่าตัดต่อคลิป YouTube นะครับครึ่งวันกว่าจะได้คลิป แล้วผลงานออกมาก็ไม่สวยเลยนะครับชีวิตผมเริ่มเปลี่ยนไปก็ตั้งแต่จ้างน้องที่เขาตัดต่อคลิปให้ผมนะครับก็คือคนที่ตัดต่ออยู่ตอนนี้นะครับคือตัดต่อดีกว่าผมเยอะนะครับแล้วก็มีไอเดียในการทำเนี่ยนะครับบรรเจิดกว่าผมมากนะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดสรุปของหนังสือเล่มนี้ที่บอกว่านะครับให้หา Who นะครับลืมบอกไปหนังสือเล่มนี้ชื่อ Who Not How นะครับเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเสียเวลาในการที่จะทำ how ครับก็คือลงมือทำเองทุกขั้นตอนทำเองทุกอย่างเลยครับแต่ว่าเขาบอกว่าให้เปลี่ยนนะครับก็คือไปหา who แทนนะครับดูแล้วเนี่ยมันเหมาะกับคนที่เป็นพวกเจ้าของบริษัทเจ้าของกิจการ CEO อะไรเงี้ยนะครับเขาบอกให้ไปหาคนที่มาทำแทนเรา ตรงไหนที่เราไม่เก่งไม่ถนัดเนี่ยไปหาคนมาทำนะครับส่วนเราเองเนี่ยเป็นคนที่มี vision มีความคิดมีเป้าหมายว่าจะทำอะไรนะครับเสร็จแล้วไปหาคนมาทำซึ่งผมก็มองว่าเออถ้าเราแบบว่าไม่ใช่คนที่แบบว่ามีทุนในการจ้างคนมาทำงานให้เราเราจะทำยังไงดีนะครับหนังสือเล่มนี้เขาก็บอกว่ามันอยู่ที่ว่าเรามีความสามารถอะไรที่สามารถไปนำเสนอนะครับไปช่วยเหลืออะไรเขาได้ สรุปใจความหนังสือประมาณนี้นะครับก็ใครที่รู้สึกว่าเราทำเองทุกอย่างนะครับลองปรับ mindset อันแรกเนี่ยเขาบอกว่าอย่าเสียเวลาทำเองทุกอย่างครับให้ไปโฟกัสที่เป้าหมายครับแล้วก็ลองดูว่าใครที่จะมาช่วยเรา 2 ก็คือมีทีมนะครับดีกว่าตัวคนเดียวเขายกตัวอย่างนะครับว่าทีมบาส NBA Chicago Bulls เนี่ยนะครับมีไมเคิลจอร์แดนที่เก่งมากๆนะครับแต่ก็เก่งคนเดียวเนี่ยมันไปไม่รอดครับตอนหลังเนี่ยเขาก็ซื้อสกอตตี้พิพเพนมานะครับซื้อเดนิสโรดแมนนะครับจนทำให้ตัวของฟิลแจ็กสันเนี่ยนะครับสามารถคว้านะครับ NBA เนี่ยครับได้ประมาณ 6 สมัยนะครับจนตอนหลังเนี่ยฟิลแจ็กสันเนี่ยเขาก็ย้ายไปคุมทีมเลเกอร์สนะครับซึ่งเลเกอร์เนี่ยก็มีตัว top ๆนะครับแต่ว่าก็มีปัญหาที่ว่าคนในทีมเนี่ยไม่ยอมทำงานเป็นทีมครับดังนั้นทีมก็เลยไม่ค่อยประสบความสำเร็จครับ3คือ connection นะครับหรือว่าเส้นสายนี่เองเส้นสายมีความสำคัญมาก ซึ่งผมอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับเขาก็มีกลุ่ม connection ของเขาเนาะทำให้ผมนึกถึงในเมืองไทยเนี่ยก็มีกลุ่มที่เรียกว่า BNI เนาะใครมีอะไรบ้างนะครับก็มาคุยมาจอยกันนะครับแล้วก็ถ้าเราสามารถช่วยเหลือกันได้อะไรเงี้ยเราก็สามารถสำเร็จเป้าหมายได้ง่ายกว่าทำตัวคนเดียวนะครับเขาบอกว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยสำคัญกว่าเป้าหมายนะครับถ้าเราแวดล้อมไปด้วยคนที่เก่งๆมี skill ที่สามารถมาช่วยเหลือเราได้เนี่ยนะครับโอ้โหมันก็จะสุดยอดนะครับและทุกคนก็มีพลังบวกหมดเลยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยมีไอเดียจินตนาการเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับเราไม่ต้องไปเสียเวลาในการที่จะทำเองทุกอย่างนะครับก็อ่านเล่มนี้ผมก็คิดได้เลยนะครับคือปกติแล้วไม่ค่อยหวังพึ่งใครนะเหมือนว่าชอบโชว์เดี่ยวมากกว่านะครับพออายุเริ่มมากขึ้นก็เริ่มมองเห็นความสำคัญของ connection อะไรเงี้ยนะครับก็มีคนเข้ามาหาเนาะก็แต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาหวังผลประโยชน์อะไรกับเราหรือเปล่านะครับหนังสือเล่มนี้ก็เปลี่ยนความคิดเหมือนกันเนาะว่าเฮ้ยถ้าเราสามารถให้เขามาช่วยทำอะไรบางอย่างแทนเราได้แล้ว เราสำเร็จในเป้าหมายที่เราต้องการเนี่ยผมว่ามันก็ work กว่านะครับก็ใครอยากอ่านเพิ่มเติมนะครับตะกร้าอยู่ตรงนี้นะครับก็กดไปซื้อได้เลยนะครับ